มาพบพ่อกันอีกเช่นเคย
ครับ
หลังจากที่หายไป
ไปนาน
หลาย <laughs> ไปเฮ็ดอิหยังก่อน
เฮ็ดธุรกิจร้านกาแฟครับ
โอ้ไปเฮ็ดธุรกิจ100 ล้านครับ
เออ
เปิดร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เนาะ
ครับผม เป็นคาเฟ่ครับ
เลยหายไป มื้อนี้พาพี่พาน้องมา วิไลฟาร์ม
วิไลฟาร์ม
แต่ว่ามาของ พี่หมอปัก
หมอปัก
ฟาร์ม มื้อนี้มาเบิ่งตัวแรกของพี่หมอปักเลยพาเบิ่งตัวใด
ตัวนี้ละข้างหลังเขานี่ละตัวนี้ละ
ข้างหลังเฮานี่ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกิมมี่ โป้งเดียวจอด สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ครับ งัวตัวนี้ พี่หมอปักบอกว่า ฉายาโป้งเดียวจอด ได้มาจาก หมอผสมเทียมครับที่เป็นคนให้ ฉายามานี่ครับ สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ เป็นที่น่าสนใจ และก็กำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรครับทั่วไป จุดเด่นของสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นี่ก็คือ เขาจะเป็นสัตว์เร็วครับ แค่ประมาณ14 เดือน ก็สามารถผสมได้อีกแล้วครับ นี่คือจุดเด่นของสายพันธุ์นี้ที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่องลำตัวยาวหนาลึก เรื่องกล้ามเนื้อครับใหญ่ครับกล้ามเนื้อท้ายแล้วก็มีสีแดงที่สวยงามเป็นงัวเนื้อที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งครับเหมาะกับการพัฒนาของเกษตรกรที่ต้องการได้ลูกงัวที่เร็วขึ้น พี่น้องเบิ้ง หน้าอกของกิมมี่ครับ หน้าอกใหญ่ไหล่กว้าง นี่ครับ แข้งขา กระทู้ขาแข็งแรง ถ้าแม่พันธุ์ของเกษตรกร มีหน้าอกที่เล็กก็ตอบโจทย์ได้ครับใส่กิมมี่เข้าไปครับ ได้หน้าอกที่ใหญ่ ไหล่กว้างส่วนมากสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นี่ คนนิยมเกษตรกรนิยมเอาไปผสมกับชาลูเล่งัวนมงัวไทยและก็เห็นหลายๆท่านเอาเข้ากับบามันก็มีครับ ซึ่งก็สามารถผสมได้เหมือนละครับงัวสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นี่ เป็นงัวที่ทนร้อน กินง่ายโตเร็วอัตราเร่งกล้ามเนื้อ ได้สูงครับ ตากล้องเป็น จานเล่ จานร้อยบ่ได้มากครับจานร้อยไปค้าขาย ไอ้อึ่งขายเกียดแล้ว
ของปลาของปลา
ขายไปขายของปลา มีโอกาสดีๆจะมาหากันละ ครับยางความทั้งที่กัน นี่ครับ ว่าสายพันธุ์นี่ส่วนมากนี่เป็นสีนี่บ่เนาะ จิมมี่มีอายุประมาณ5 ปีกว่าๆครับ นี่ครับโอ้นี่โอ้นี่ครับเบิ้ง
หนังตัวเลย
ลำตัวยาวดีครับ ตัวนี้ จุดเด่นหนึ่งเพิ่นเลยเนาะ ลำตัวยาว กล้ามเนื้อดีเนาะ สนใจเรื่องน้ำเชื่อ ติดต่อไปที่หมอปักฟาร์มครับ น้ำเชื่อชุดละ 1,000 บาท ก็ถือว่าราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสายเลือด ปู่ย่าตายาย ของจิมมี่ เป็นตัวใดแน่ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พ่อคือดีมเส้นทัน 94/05 แม่คือแอลบา2412 ปู่คือ L2 กัปตันลูเซีย 116/01 ย่าดีมเลดี้อินเลส 7/192 ตาคือแอลบา9560 ยาย คือแอลบา9478 ครับที่จบไปนั่นก็คือเป็น สายเลือด พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ไล่ให้พี่น้องฟัง คร่าวๆบางตัว สิหารูปได้บางตัวหารูปบ่ได้ครับ ก็ได้หูจักซื้อเสียง เรียงน้ำ ก็ถือว่า เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ เลี้ยงงัวผู้ใดอยากได้ ขาดที่ยังแม่พันธุ์เขาอยากได้ กล้ามเนื้อก็ใส่กล้ามเนื้อเดี๋ยวนี้ พวกผมพิธีกรบ่สามารถไปบอกได้เพราะว่าเขาบ่เห็นงัวแม่ ของแฟนคลับ แต่ว่าแฟนคลับต้องเบิ่งเอาอยากได้พอพันธุ์ผมมานำเสนอให้มาเบิ่งเป็น ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เป็นทางเลือก
เป็นแนวทาง
พี่น้องครับเบิ่งเอาไปพัฒนาเอา ไปพ่อเบิ่งจากนี้แล้วครับ ที่พาไปเบิ่งผลงานเพิ่นผลงานนี่ออกมาหลายแล้วเนาะนะ
หลายแล้วครับ
ผลงานออกมาหลายแล้วครับเดี๋ยว ตัดภาพไปเบิ่งผลงานเลยครับ ครับสำหรับเกษตรกรผู้ใดสนใจ อยากใส่ น้ำเชื่อของกิมมี่ก็ติดต่อไปที่ หมอปลักฟาร์ม สถานที่ก็คือบ้านเขาตำบลเขาอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทร 083 679 4888 ครับ ติดต่อไปได้โดยตรง ที่พี่หมอปักฟาร์ม หลังจากเบิ่งผลงานไปแล้วพี่น้องกะเบิ่งเอาว่าพอใจบ่ในผลงานเพิ่น มักบ่มักกะไปหาซื้อผสม ศูนย์น้ำเชื้อของหมอปักฟาร์ม
หมอปัก
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรขึ้นไป
อ่า
หมอปักฟาร์ม ใส่เบอร์โทรเข้าไป
โอเค
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ กะเอาไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้า
ครับ
กะก่อนที่ลาไปกะฝากช่องก่อน ฝากติดตามช่องเป็น9 Channel
ครับเกือบคีบ Channel ด้วยครับ
นี่ของช่องจานหนึ่งเกือบคีบ Channel อีกช่องหนึงครับ มา
มา
นี่ครับมาเปิด
เนี่ย
หน้าเปิดตาไหม
เปิดหน้าเปิดตาด้วย
เป็นนักร้องมาจาก
อยู่ได้ดี
โอ้ยว่าปานนั้นล่ะ
ยูที
101
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
อาเมียน ครับนี่
จานเล่ครับผม
จานเล่ช่องนี้ยังครับ
ช่องยูทูบของผมกับทั่วทีป Channel นะ
ตัวที่
ตัวทีม Channel
ครับผม เดี๋ยวฝากติดตามครับผม
เป็นรายการแบบนี้รายการ
เป็นรายการเกี่ยวยัง
รายการแบบทำไมไรครับผม
อ๋อทำอะไร
แอบเบิ้งผู้ยิ่ง
หมอปนันละ
อาบน้ำ
เรื่องดนตรีครับผมรักเกษตร
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็หยอกเป็นหยอกหัวกับลูกกับเต้าที่นะน่ารักน่ารัก
อ๋อ น่ารักน่ารักเอา
ครับผม
ฝากนะครับสองช่อง
ครับ
ครับผม
พี่น้อง
ครับ
อีกช่องหนึ่งของน้อง มีป่ะ โอ้ยบ่มีบ่เลย
<laughs> โอเค
หยอกหยอกหยอกกันหยอกเล่นมาจนคุ้นเคยกันแล้วครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ
ไป ครับ
พี่
ที่นี่
เดี๋ยวกิมมี่ก็ดีเข่าข้อแล้วครับไปครับ เบิ้งกิมมี่ยาง
ครับ
ยางก้อนที่เข่าข้อเอ้า จานแท่นแท่น เอาหมุนตัวยางเลยครับ
ไปเลย